แฮมสวัสดีครับทุกคน สวัสดีฮะวันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เจอกันกันละลึกฮะ เย้ โอ้ย วันนี้เจอกันกับลาลึก
ผมแซ่บมากรออะไรอะทุกคน ผมก็ต้องมาฝึกข้างล่างเนี่ยโอ้โหแบบ โอเค
โอ้ยสวัสดีครับคุณมูสวัสดีครับ เดี๋ยวเราแบบเราตัดหน้าเกมเนี่ยเราไม่มีคัสโซคัสซีอะไรหรอกไร้สาระ จริง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณโลกาสวัสดีครับคุณมูฟโปรเจกต์ใหม่เหรอ ในทางที่อีกแล้วก็ใช่ครับผมนี่เป็นโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่ง ไม่ spoil ดีกว่าโอ้ย เรานักเรียนที่น่ารัก Control คีย์บายมีซูมด้วยเนี่ยดูแป๊บ นี่นะครับนี่คือหน้าตาของอาจารย์ อาจารย์ชื่ออาจารย์อชิรวิทย์ รัตนธาราหรืออาจารย์อาชีครับผม คือตอนนี้ก็รอเขากันแหละคือรอเขาอะ ส่วนผมก็เดี๋ยวผมไปนั่งดูไลฟ์คนอื่นเล่นก่อน
หนูว่า
แกเป็นเหมือนลุงหรือเปล่า
หนูได้ยินปกติเลยครับ มันเป็นแค่เฉพาะกับ launcher ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เฉพาะคนอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าบางคนหนูไม่ได้เข้า launcher หนูเข้า mod ลิน
ผมเข้าคัดฟอก
อืมพูดกันซะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครได้ยิน ใครได้ยินขอให้ฟังลมไป
โอ้โห
เนี่ยจู่ๆมันก็ไม่ได้ยินเนี่ย
แบบเหมือนพื้นฐานอะ
น่าจะใช่
อืม
โดดเตะไงอ๋อนี่ไงได้แล้วโดดเตะได้แล้วโอ้ย
เอ้า
อือหือ
มันคืออะไรอ่ะ
ดีขึ้นแล้ว
ผ้าพันแผลลูก
ผ้าพันแผล
มันคือผ้าพันแผล มันเก็บหาอะไรพวกนี้
โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
และการ และการหลับตาสิ
นี่ทุกคน
หลับตาใกล้หมดแล้ว
ตื่นกันหรือยังเนี่ย
เฮ้ย
โอเค
อู้อู้อู้อะไรเนี่ยอู้
หายเป็นปลิดทิ้งขอบคุณครับคุณลูกแจ๊ค
อืม
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโรงพยาบาลทำไมโรงพยาบาลเป็นรูอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยพลังวิเศษเวทมนต์ ฮะไหน
ไหนลูก
นั่นนะคนดูกระจกมันเป็นรูอย่างนั้นน่ะ
อ๋ออาจจะมีคนอยากว่า ทะลุกระจกลงมานะ
พวกสันนิบาตตัวไหนมาทำเนี่ย
นั่นสิ
ไม่รู้เลยอาจจะมีใครสักคนบ้าทำ
ลุงไปซ่อมกระจกแป๊บ
ก่อนจะส่องกระจกต้องส่องเลยแต่กระจกพยาบาลเป็นไรอ่ะ
ซ่อมซ่อม
นั่นแหละคำถาม
อืม
ไหนน่ะน่ะอ่ะเหมือนจะรู้ตัวคำถามเลย
เออพี่เขาทำแตกอ่ะ
คือพวกแกมาทำอะไรกันหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
มา
มาหมอ
มาล่อหม้อครับผม
ลุง
ล่อหม้อ
ว่า
ผมรู้สึกผมไม่ค่อยดีอะลุงผมทำยังไงได้บ้างอะ
ฉันยึดฉันยึดฉันยึด
อ๋อวิธีง่ายๆลูก
โอเค เปิดตา 3 2 1 นี่ทุกคน ตื่นกันได้ยังไง
โอ้ยโอ้ยตอนนี้เขาเลิกกันแล้วอาจารย์หลับอาจารย์หลับ ไปดูนะไปดูเนาะผมแก้แทนก่อนปุ๊บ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 ระลึก อาชิ นี่
นายได้ยินข่าวเรื่องห้องบียังน่ะ
โอ้ยเคผมบันทึกแล้วทุกคนผมบันทึกแล้ว โอ้ย โอ้ยปวดหัวชะมัด เอ้ย ที่นี่มัน ไม่ใช่หน้าโบสถ์นี่ อืม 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 อ่า เราชื่ออะไรนะ อ่าอชิรวิทย์ อ่ะ อ่ะใช่เรา วอร์มเสียงมาดึงทุกคนวอร์มเสียงมาดึงนะ อ่า นี่ นี่นักเรียน อึบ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 อ่ะดังดัง ตับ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  โอ้ย test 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 โอเค เสียง นี่นักเรียน เพิ่งเคยได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ <coughs> นี่นักเรียน เป็นอะไรกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นผมว่าเรารวมตัวกันก่อนดีกว่านะครับ มีใครพอจะจำเหตุการณ์อะไรบ้างได้บ้างนะครับ
จำไม่ได้สักนิด ตื่นมาก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ ที่นี่ที่ไหน
อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าแต่ ห้องคุณนี่ห้องอะไรนะครับ ห้องบีหรือเปล่านะ
เราเรียนอยู่ชั้นเดียวกันงั้นเหรอคะ ฉันไม่เห็นจะจำคนพวกนี้ได้เลย
ผมก็จำใครไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่รู้ว่าตัวผมน่าจะเป็นอาจารย์นะครับ เหตุการณ์ก่อนหน้าพอจะมีใครนึกอะไรออกบ้างไหมนะครับ
ไม่เลย ฉันนึกไม่ออก
จำไม่ได้ แล้วห้องบีคือยังไง
แค่ความทรงจำมันเลือนลางนะครับ แล้วทุกคนจำชื่อตัวเองกันได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้นะ
ฉันยังจำชื่อตัวเองได้
ได้นะ
ก็พอได้อยู่
ก็ถือว่ายังดีนะครับ อาจจะแค่ความทรงจำหายบางส่วนนะครับ มีใครพอจะคลับคล้ายคลับคลาว่าตัวเองเป็นหัวหน้าห้องบ้างหรือเปล่านะครับ
เออผมมั้งครับไม่รู้ ไม่แน่ใจ
โอเคนะครับ งั้น จะแนะนำตัวแล้วกันนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์อชิรวิทย์ รัตนธารานะครับ เป็นอาจารย์สอนศิลปะนะครับ
แล้วเราต้องไปแนะนำตัวกันทุกคนไหมนะครับ
ก็ดี ฉันยังไม่รู้จักชื่อพวกแกด้วยซ้ำ
นั่นสินะครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ก็รู้จักกันไว้น่าจะดีกว่านะครับ
งั้นเอาเป็นว่าฉันคนแรกเลยแล้วกัน ฉัน ธีรัตน์สหพิวัฒน์จำไว้ด้วยล่ะพวกนาย
ถ้างั้นผมต่อนะครับ สวัสดีครับ ผมยูรานะครับ จะเรียกยูเฉยๆก็ได้ ครับผม
จะมีใครต่อไหม ไม่งั้นฉันขอต่อกันแล้วกันนะ ฉันเผา ก็เผานั่นแหละ มีแค่นั้น ขอบคุณ ตามกันด้วยล่ะ
งั้นฉันต่อแล้วกันนะ ฉันชื่อว่าเพชร ชื่อเต็มก็เพชรมณีสุธิรักษ์ยังไงก็จำกันด้วยแล้วกัน
อ่าส่วนฉันเวรูจำแค่เวรูก็พอแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักแล้วกันนะ ไปสิ
เซเนีย เซเนีย แอชบอร์น
ฉันลาบริส ลาบริส แอดฟอร์ด
เหมือนจะไม่ใช่โรงเรียนไทยนะครับเนี่ย
ฮาราจาจุกุ
อ๋ออะไรนะอะไรจุกรูนะ ไม่ต้องออกมาข้างหน้าก็ได้นะครับ แค่แนะนำตัวในแถวก็ได้นะ
ฉันซึบาเมะไม่ได้อยากรู้จักด้วยหรอกนะ
สาวสาวซึน
เธอไม่ออกไปหน้ามันจะเห็นหน้าได้ไง
ฉันชื่อเรนฝากตัวด้วยนะ เรียกแค่นั้นก็พอ
สวัสดีครับผม รู้สึกเหมือนจะชื่อฟูจิ เรียกว่าฟูก็ได้
ดีนะครับ คนต่อไปเลยก็ได้นะครับ
<coughs> สวัสดีผมเชน เป็นเพื่อนของทุกคนนั่นแหละ
แนะนำตัวกันครบหรือยังนะครับ
ฉันฮิปซิน โอลี่เอคลี่
ฉันชื่อเนยน่ะ
เอซิดน่ะ
นาจูฮยอกครับ ยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ
ฉันชื่อน้ำค้างค่ะ
ชิรุบิยูเรนะ
แนะนำตัวกันครบหรือยังนะครับ
ผมเซลินครับ เรียกผมว่าเซก็ได้
คือว่า เอาเลอาเยอะแท้ค่ะ
อ๋อ คนรัสเซียเหรอ
มิเลนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ ดาริงค่ะ ดาริงโดโรเซนค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องจำ
ชื่อมาริค่ะ มาริสา เรียกว่ามาริก็พอนะคะ
อืม แล้วเด็กหนุ่มที่นั่งตรงเสาไฟตรงนั้นจะไม่แนะนำกับทุกคนหน่อยเหรอครับ
อิชิยะ
เท่านี้ก็น่าจะครบกันทุกคนแล้วหรือเปล่านะครับ
นฤมลครับ
อืม จะเอายังไงต่อดีล่ะครับเนี่ย ไม่มีใครมีความทรงจำอะไรเลยเหรอครับ นอกจากชื่อกับตัวเองนะ
ไม่เลย
จะไปรู้เหรอ ตื่นมาอยู่ๆก็เจอที่นี่แล้วก็ใครก็ไม่รู้เต็มไปหมด
คือผมจำชื่อตัวเองได้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะ
ก็อาจารย์ก็เหมือนกันนะครับ
อย่างน้อยอาจารย์ก็จำอาจารย์ได้นะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์อะ
อาจารย์คิดว่าอาจจะต้องลอง อาจจะดูไม่ดีแต่ อาจจะต้องลองหาเบาะแสดูนะครับ ว่าที่นี่ที่ไหนเพราะ อาจารย์ก็ไม่คุ้นกับที่นี่เลยนะครับ
ลองไปถามผู้คนแถวนี้ดูดีไหมครับ ดูจะเป็นย่านเมืองนะครับ
อาจารย์
แถวนี้เลย
เออ
หืมอ๋อนั่นเหรอคุณ
นี่คุณนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
โอ้
แล้วที่นี่มันที่ไหนล่ะครับเนี่ย พอจะทราบหรือเปล่านะครับ
นายเป็นมนุษย์เหรอ
ก็ต้องเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะสิครับ
คนเป็นๆด้วยนะ
ถามอะไรแปลก
หมายความว่ายังไงนะครับ
ๆนั่นสิ
ปกติมนุษย์ถามอย่างนี้เหรอ
ทำไมเขาเข้าใกล้อาจารย์เราขนาดนั้นล่ะ
ไม่ทราบว่า
แถมเยอะซะด้วย
ไม่ มันแปลกตั้งแต่แรกแล้วไหม มันตกตึกแล้วมันไม่เป็นไรอ่ะ
แค่อยากรู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหนนะครับ
อยากรู้แล้วกันนะ
อาจารย์
อาจารย์ผมว่าแปลกๆนะ
อยากรู้ใช่ไหม
ก็ใช่นะครับ อย่างน้อย ก็จะได้ออกจากที่นี่ไปนะครับ
ตามมานี่สิ
มันจะไม่อันตรายไปหน่อยเหรอครับ
ไม่อันตรายเชื่อผมได้ ตามมาพอ ตามมาสิ
นี่มันใครวะ
ที่สำคัญมันหายไปแล้ว
อาจารย์
หนีเข้าไปในตึกแล้วหรือเปล่า
มันหายไปไหนอะคะ
หนีเข้าไปในตัวตึกอาคารแล้วหรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นเดิน
แล้วอาจารย์
อาจารย์
เฮ้ย
ไดอารี่ของผม
ยังได้สติอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไดอารี่ของผมหายไปไหน
อาจารย์
ต้องหาให้เจอ
มีใครเช็คอะไรเป็นไหมอ่ะ
หาให้เจอ
คือเกิดอะไรขึ้น
ไม่งั้น
เงียบๆหน่อยได้ไหมล่ะ
ต้องออกจากที่นี่ไม่ได้
ได้ยินเสียงหรือเปล่าว่ามันพูดอะไรนะ
มันบอกว่าต้องหาให้เจอค่ะ
หาอะไรให้เจอ
แต่ ที่ประจรอาจารย์นิ่งแล้วน่ะ
แปลว่า ตายเหรอคะ
ถ้างั้นก็คงจะเหลือแค่นี้แล้วหรือเปล่า
ถามจริง
อาจารย์ตื่นก่อนอย่าเพิ่ง
แล้วไอ้คนเมื่อกี้มันคืออะไร ทำไมถึงทำ
เย่ทุกคน จบโลแล้ว
มาจากตึกด้วยซ้
เย่ทุกคน
คนบ้างแบบนี้อะ
จบโลแล้วนะครับผมทุกคน
อะไรวะ
เย่ ขอบคุณทุกคนที่มาดูระลึกนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
จะครบไหมนะ17 เล่ม
17 เล่ม
ผู้ชายคนนั้นเขาพูดอะไรเหรอ
ำเขาบอกว่า จะหาเจอครบไหมนะ17เล่มสักอย่างอะค่ะ
ถ้า17เล่มก็ต้องเป็นเทียนไม่ก็สมุดหรือเปล่า เรียกว่าเล่มเลย
คิดว่าน่าจะใช่
ทุกคน จบแล้วจบแล้วจริงๆทุกคน
โอ้ยคงจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
เราเอาไง กับอาจารย์
เอาไงล่ะ รู้จักหรือเปล่าล่ะ
ปล่อยมันไปสิ
เออ ก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้ดิ
ก็ปล่อยแล้ว
แต่อย่างนั้นเขาก็เป็นอาจารย์
ค้นตัวได้หรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า
แล้วนะคะ
ที่มีประโยชน์
แล้วจะทำยังไง
แล้วจะทำยังไงอ่ะฝังศพมันเลย
ปล่อยให้อยู่นี่แหละ
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
จะแบกไปเป็นภาระทำไมอะ
ถ้านายจะขุดหลุมฝังมันก็เชิญ ฉันไม่เกี่ยว
เสียเวลา
งั้นตอนนี้เราก็ต้องหาวิธีออกจากที่นี่ถูกไหม
ก็ใช่ อืม
เย้ทุกคนจบแล้วจบแล้ว
โถ่เอ้ยแม่ง เปิดมาแม่งก็มีคนตาย
อะไรเนี่ยไร้สาระ
ฮะ
เรื่องบ้าอะไรวะ
นี่ นี่ คือเจอหนังสือเล่มหนึ่ง
หนังสือเหรอ
ใช่ โอ้ยฉันไม่อยากอ่านอะ
ทุกคน
ให้หน่อยดิ
เรื่องบ้าเลยนี่
ทำไมไม่อ่านเองเหรอวะ
เรียบร้อยทุกคนจบแล้วจบแล้วจบแล้ว yes เย้ทุกคนจบแล้วครับผมจบแล้วครับสำหรับระลึก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆครับจบแล้วครับระลึก จบแล้วครับ อาจารย์อชิรวิทย์นะครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์ครับผมขอบคุณครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะสำหรับ โล เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กับลิงเริ่มแล้วกันครับผมนี่ครับผมจบแล้วครับจบแล้ว อาจารย์อชิรวิทย์รัตนธาราจบแล้วครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันครับลาทุกคนนะครับผม เออโอเคครับผม โอเคทุกคนไปเจอกันในลิงเลิฟครับผมแล้วก็เราจะไม่มีลึกให้ดูแล้ว บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย มาแค่นี้ครับผมมาแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับผมฝันนี้ครับ เอาเป็นว่าก็อย่าลืมไปดูระลึกคนอื่นด้วยละกันว่าเราเด็กๆเขาจะเป็นยังไงกันต่อส่วนอาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในไลฟ์ ลิงเลิฟวันพรุ่งนี้ครับผม รักทุกคนนะผมจุ๊บมาฝันดีครับ